สวัสดีค่ะ ช่องพายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ อันนี้พามาดูการทำงานของอ้วนบุญเหลือแล้วก็คุณแม่วงเดือนกันนะคะ วันนี้ควานไม้พาลงทุ่งค่ะ <laughs> ลงทุ่งก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ลงทุ่ง ข้างหลัง โรงช้างของเรานั่นเองนะคะ ก็คือเดินไปไม่ไกลอะค่ะ ก็ ด้านหลังโรงช้างก็จะเป็น ทุ่งนาแล้วนะคะ ก็เราก็เดินใช้ทางลัดนะคะ เดินมาค่ะดู ทำงานวันนี้นะคะ ควานไม้พามาถ่ายคลิปค่ะ ดูอ้วนเดินชิลเลย แซ่บบอคุณเหลือ แซ่บไหมครับ อร่อยไหมครับ โอ้ยเดินตามก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ คุณแม่วงเดือน เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยนะคะ เขาก็อิสระด้วยค่ะ ไม่ ได้ผ่อนคลายนะคะ เดินตามกันต้อยๆเลย
โอ้ย มาเอื้อเพื่อสมคิวมันไหน
ควานสอนนะคะ อยู่ทางนู้นค่ะ ดักไว้นะคะ
ด้วย
นั่น
ไปกัดการรถกิโลใหม่เนี่ยฮะ
โดนควานไม้บนแล้ว <laughs> ไม่ให้ความร่วมมือควานนะคะในการ
เราบลาเกนอะไรนะ ไปกินได้เอา กินบัตรลงตักกินบัตรโล
อัดคลิปนะคะ <laughs> โดนควานไม้บนค่ะ
เออ อาจารย์เนี่ยพูดไปหมดเลยฮะ
คือการอัดคลิปส่งทางโครงการนะคะ ก็คือห้ามเห็นคนค่ะ ให้ช้างแบบเป็นธรรมชาตินะคะ
ไอ้พูดบอกตัวหัน
นี่ค่ะ ก็คือแบบนี้ค่ะ ปล่อยไปเลย อยากเดินไปไหนก็ไปนะคะ แต่ว่าเราจะต้องให้ถ้า
ไม่เด้อ
เพราะว่าควานไม้เป็นคนถ่ายนะคะ ควานไม้ก็จะบอกให้ควานสอนไปดัก อย่างนี้อย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าเรารู้ว่าเขาจะไปทางไหนอะค่ะ ก็คือต้องทันเขาด้วยค่ะ ดู คุณเหลือครับ ทำไมขึ้นสูงจังเลยลูก อ้วน <laughs> อ้วนชอบที่สูงนะคะ เรา มาแอบอยู่ตรงนี้นะคะ เรา ไปใกล้กว่านี้ไม่ได้นะคะ จะเกะกะควานไม้นะคะ จ๊ะเอ๋ เห็นกันบ่ ดูคุณแม่คัน โอ้ย ดู มันมองไม่ค่อยชัดนะคะ มันบังต้นไม้ ไอ้ต้นเนี้ยค่ะ เขาคันท้องนะคะ เขาก็ ใช้คันนานะคะ ในการถูเนาะ อู้ สุดยอดมากเลยคุณแม่นี่ ความคิดสุดยอดเลยนะคะ วินาทีนี้ก็คือต้องใช้คันนานะคะ ช่วยค่ะ อันนี้เรา แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ <laughs> อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ รอลุ้นไปด้วยนะคะ ถ่ายคลิปไปด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ ไม่มีโซ่นะคะ อิสระเป็นของ เด็กชายบุญเหลือแล้วก็ คุณวงเดือนแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ ลงไปไม่ได้นะคะ แม่ควานยังลงไปไม่ได้เนาะ อ้วนยังสงสัยอะไรอยู่ ไม่ใช่เห็นหนูนาหรอบออ้วนนี่ ไปแล้วค่ะ คุณแม่นำทีมโดยคุณแม่วงเดือนนะคะ ตามตูดด้วยเด็กชายรถถังของเรานะคะ ตีคู่ขนานกันไป <laughs> จะเตลิดอีกหรือเปล่านะคะนี่ ควานไหม ยังไง อะไรยังไงวัดใจกันไปเลยนะคะ ก็ที่เขาเดินไปเนี่ย ไอทางซ้ายมือนะคะ ทางซ้ายมือเลยเนี่ย ก็จะเป็นสวนหญ้าที่เราไปปล่อยให้เขากินนะคะ นั่นแหละค่ะ สวนหญ้าที่เราปล่อยให้เขาเดินกินเลย เพราะว่าเจ้าของช้างเขาจะขุดเป็นสระแล้วนะคะ คือมันเป็นแอ่งอะค่ะ มันปลูกหญ้าไม่ได้เนาะ ช่วงหน้าฝนก็น้ำก็จะท่วมเลยค่ะ แม่ควานก็แอบอยู่ตรงนี้นะคะ
หัวเจียนกินเขนะพูดอะไร
ควานไปแล้ว ควานไม้ไป เรียกแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ควานไปทางนี้ก่อนนะคะ เดินไปทางนี้ค่ะ นี่ ดักรออยู่ตรงนี้ดีกว่า ควานก็ยังคงถ่ายรูปต่อไปนะคะ การทำงานก็ เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะคะ การที่จะให้ช้างเนาะ ปล่อยเขาเป็นธรรมชาติก็จริงแต่ว่าต้องให้เขาอยู่ใน เรียกว่าอะไรอะ ในเฟรมในกล้องของเราให้ภาพมันดูดีให้วิดีโอมันเป็นธรรมชาตินะคะ ทำไงล่ะ แม่ควานว่าจะลงนะคะ แต่ก็คงลงไม่ได้ คงไม่ลงค่ะ เดี๋ยวกลัวอ้วนจะเดินมาทางนี้เนาะ แล้วก็ดักรอทางอยู่ตรงนี้ดีกว่าค่ะ ลงไปเดี๋ยวมันจะวิ่งหนีอ้วนไม่ทันนะคะ <laughs> เสียงไก่ก็มีนะคะ ว่าใกล้กับ ชุมชนเราค่ะ ใกล้กับบ้านนะคะ แล้วก็ใกล้กับโรงช้างนี่แหละค่ะ ควานไม้นี่น่าสงสารมากเลยนะคะ เป็นทั้งควาน เป็นทั้งช่างถ่ายรูป เป็นทั้งคนอัดวิดีโอ ถ่ายเสร็จก็กลับถึงบ้านก็ต้องส่งงานอีกนะคะ ต้องใช้ Wi-Fi ที่บ้านค่ะ ส่งงานค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ดูอ้วน หาหนูบ่อ้วน <laughs> แซ่บบ่ อ้วน เดินแบบชิลมากเลยนะคะ โอ้ย เป็นภาพที่น่ารักนะคะ ความเป็นธรรมชาติของช้างนะคะ ไม่ต้องไปบังคับ นอกจากเขาจะออกนอกลู่นอกทางเกินไป เราก็ต้อง ใช้เสียงนะคะ สังเกตได้ว่าควานไม้ไม่ค่อยใช้ตะขอนะคะ มีแต่มีดนี่แหละผูกเอวไว้เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ใช้เสียงไว้ก่อนค่ะ เนี่ยอ้วนเอ๋ย <laughs> อ้วน อ้วนครับ คือรอแท้นอ มาแล้วค่ะ เราจะใช้วิธีในการคอยดูนะคะ จะขึ้นคันนามาแล้วนะคะ จะขึ้นได้ไหม นี่ควานไม้โบกมือเราต้องหลบก่อนนะคะ เกิดใช้สัญญาณ โบกมือกันอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> การมาทำงานของเรานะคะนี่ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะคะ หนูสองแม่ลูก เดี๋ยวเราถอยก่อนค่ะ แม่ควานกลัวอ้วนจะขึ้นมาแล้วจะแบบวิ่งมาชนแม่ควาน <laughs> แม่ควานก็ต้อง safety ตัวเองไว้ก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะ เพราะว่าควานไม้ยังอยู่ข้างหลังอยู่ค่ะ นี่ควานมาแล้ว แล้วก็อุ่นใจแล้วนะคะ ถ้าควานไม้มานี่ แม่ควานก็ไม่กลัวแล้วค่ะ เพราะว่าควานไม้นี่สุดยอดเลยนะคะ <laughs> อวยกันนะคะ ไม่ได้อวยนะคะ คือพูดความจริงนะคะ นี่เสร็จแล้วการทำงานนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องพายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ